สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชา BlueArchive นะครับ เนื่องจากว่า BlueArchive นั้นปิดเซิร์ฟไปประมาณ 2 วันนะครับผม เรียกได้ว่าเขาแจกเพชรไปเยอะมากๆฮะมี 3,900 มี 1,200 เลยนะ แจกเยอะมากๆฮะ ซึ่งผมยังรับไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องไปใช้พลังงานก่อนโอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชาฮะวันนี้ มีกาชาน้อง Shunloli น้อง Shunloli เขาอยากได้เลย ดูนี่น่ารักมาก เดี๋ยวผมพาไปดูร่างเดิมก่อนฮะ ร่างเดิมเป็นร่างนี้ครับร่างเดิม original ของนางจะเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้ฮะ นี่ฮะ แต่น้องกลายเป็นโลลิไปซะละ เราจะมากดกาชากันนะครับผม ไปเลย โลแรก ฟิว ชิง ยังไง10โลแรก อุ้ย ชมพูครับ ใส่ลายเซ็นกัน นี่ใส่ลายเซ็น ฟุบเขาให้ เอ้ยไม่รู้
ゲヘナ学園
ในเลนหรือเปล่าฮะเรามาดูกัน
ご主人様と一緒に
ชึบ
説明や解説が
เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
美食研究会の
ไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะ
ミレニアム学園。
ยังไม่ใช่ เอ้ย ยังไม่ใช่
ごきげんよ
เอ้ย ยังไม่ใช่ เอาใช่
う。バルキューレ警察学校のキリノです。
เฮ้ยตัว2 ดาวเหรอ เฮ้ยเอาดาว
皆さん、
เอาดีนี่หว่า
手を上に上げて。
เอาละฮะ เราจะได้ Shunloli ไหมฮะ Shunloli Shunloli เฮ้ย โอเค ผมยังไม่มี โอเคโอเค
夢かと思った。
โอเค ยังไม่มีฮะ
今この瞬間。
โอ้เอ้ย คิริโนเป็น2ดาวอะผมเพิ่งรู้เนี่ย โอเคฮะโอเค
こんにちは、
รอดไป
先生。これからよろしくね。
นี่ทายิงพอดี บอกเลย perfect timing ชมพูอีกแล้ว โอ้โห กด skip เลยดี ใส่อัตโนมัติ แวบ ใบที่3ฮะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
Shunloli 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 ตัวอะไร
今から何をすればいい？
โอ้ ตัวซ้ำ ไม่นะ
教えて、先生。
โอ้ไม่ใช่ Shunloli อ่ะ ทุกคน ผมอยากได้ Shunloli Perfect Timing ท่ายิง เนี่ยแหละ ยังไงฮะ ได้ไหม โอ้ รอบนี้ไม่น่าได้แน่เลย มันขึ้นสีฟ้าฮะ ทีนี้ดูง่ายๆพื้นหลังจะเป็นสีชมพูฮะ เมื่อได้ไม่ได้ โอเค เรียบร้อยเกลือฮะ รอบนี้ ไม่อยากได้ Shunloli อ่ะ
ごきげんよ
แต่ผมจะไม่รู้แต่ว่าตัวมันทำอะไรได้แต่น้องน่ารักครับ
う。こっちの言葉の方がより自然かもです。
<laughs>
はじめまして。
ก็คือน้องเป็นแบบ คือนิสัยเหมือนเด็กด้วยนะ ไม่ใช่แบบ ไอตัวเล็กแต่เนี่ย ตัวเล็กแต่ตัวนะ นิสัยก็โลลิอาเรียบร้อยเกลือ <laughs> เกลือ เกลือ โอ้เนี่ยเกลือเห็นไหม ต้องดูที่พื้นหลังสีชมพูอ่ะ
会えて嬉しい、先生。ミレニアムの力を
อีกโล อีก10โลสุดท้าย
先生に見せてあげる。
เปิดไป40แล้ว อีก50นี่ เอ้า เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ ไม่นะ ไม่นะ แจกมาตั้งเยอะ โอ้โห แจกมาตั้งเยอะ โอ้ย
ゲヘナ学園
ไม่นะ
給食部のジュリと言います。
เกลือ ผมเกลือครับ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ผมเกลือ เดี๋ยวผมไปใช้พลังงานให้มันหมดก่อน อีก10โล ไป ผมไปเคลียร์เรียบร้อยแล้วฮะ อีก10โล มาเลย อีก10โล โอ้ เกลือแน่ๆเลย เกลือ เกลือจริงๆ ฮือ เอาละครับ ผมมีอีก10โลฮะ เพิ่งไปฟาร์มอีเวนต์มาเมื่อกี้ฮะ มาดูซิ โลที่70 ฮึชึบ มาไหม มาเถอะ Shunloli Shunloli อ๋อ อีกแล้ว <laughs> ไม่คิดจะมาจริงๆเลย เกลือ
ついに登場。さあ、これから。